กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ultimate Ninja Storm กับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็เปลี่ยนแนวมาบ้างแล้วกันนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ story นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมเราจะเริ่มใน chapter ที่2แล้วกันนะครับ chapter แรกที่เราไม่เริ่มก็เพราะว่ามันสู้กับคาคาชิใช่ไหมมันเป็นการสู้แบบปกตินะครับมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายแล้วกันนะครับแต่ chapter 2เนี่ยเราต้องมาสู้กับเจ้ากบนั่นเองนะครับที่เราเสกขึ้นมานะครับก็คือเจ้ากามาบุนตะนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้เราทำด้วยนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นการหลบ skill หรือว่าเป็นการอ่านเนื้อเรื่อง story ต่างๆของเกมนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับว่าในเกมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันกับในอนิเมะละกันนะครับรวมถึงในการที่ผมแปลเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100% ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมและก่อนที่จะไปเริ่มกันก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยละกันแสงแดดส่องแสงมาเป็นที่เรียบร้อยผมแล้วก็เจ้ากบก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยผมเราเสกมานะครับมาเจ้าหนูเป็นไงบ้างฮะถ้าแกเนี่ยสามารถต่อยมาสักหมัดให้ฉันได้เนี่ยฉันจะรับแกเป็นลูกน้องกันเลยทีเดียวเชียว แล้วนารูโตะก็ขออนุญาตแอคแล้วก็บอกว่าอย่าประมาทค่อยละกัน ซึ่งตรงนี้นะครับผมมันก็จะแตกต่างกับในอนิเมะนะในอนิเมะเนี่ยเขาจะเป็นการที่ขี่หลังใช่ไหมอยู่ให้ได้นานที่สุดใช่ไหมครับแต่อันนี้คือแบบว่าขอต่อยโดนสักหมัดก็พอแล้วอะไรประมาณนั้นแบบแรงๆที่หน้าอะไรประมาณนั้นทำได้ก็เอาไปเลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมเราก็พยายามนะครับโจมตีเจ้าตัวละครกบอยู่แต่เราทำไม่ได้ครับเพราะว่า ทางเกมยังไม่มีลูกศรให้ตีตอนนี้ขอชาร์จกะรอสักครู่นะครับโอเคผมทางเกมมีลูกศรมาให้จู่โจมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็จะแตกต่างกับที่เราผ่านมานะครับผมซึ่งแบบว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยเราก็ต่อสู้ได้ปกตินะครับแต่ตัวนี้เราต้องกระโดดขึ้นไปต่อยมันนะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็กดชาร์จจักระแล้วก็พุ่งไปอย่างเดียวครับแล้วตอนนี้เราก็เขาทิ่มดาบลงมานะครับแล้วก็ต่อยดาบได้เลยเห็นไหม8 9 10 11นิ่งเป็นฮิตเลยนะทุกคนนะเป็นไงเจ้ากบอย่าประมาทฉันฉันบอกแล้วแล้วก็ทิ่มไปหนึ่งรอบแล้วเราก็หลบไม่พ้นนะครับผมโดนไปก่อนหนึ่งทีซึ่งตัวนี้ผมหลบไม่เคยพ้นเลยนะทุกคนนะแม่งเอ่ยกำลังเรียนรู้อยู่นะเพื่อนๆนะต้องกราบขอโทษด้วยถ้าแบบว่าดูการต่อสู้ผมแล้วขัดใจแบบว่าไม่ perfect 100% นะฮะ แล้วตอนนี้ผมเขากำลังจะพ่นน้ำออกมาแปรหลบครับผมหลบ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 นี่เป็นไงเราเอวพิ้วนะทุกคนนะนารูโตะนี่คือเอวพิ้วจริงแล้วเราก็พุ่งไปต่อยเหมือนเดิมครับผมเป็นไงโอ้โหเดียวแกหลอดม่วงแล้วนะฮะไอหลอดเหลืองแล้วสิหลอดม่วงอะไรก่อนไม่ได้แย่ไม่แย่ไอหนุ่มไม่แย่เจ้ากบบอกแกไม่แย่แต่ฉันควักดาบเพราะว่ามันยังไม่จบยังไงล่ะเอานี่ไปกิน lightsaber ครับผมซึ่งตรงนี้ผมเราก็ต้องทำการเลื่อนลูกศรหลบไปครับผมหลบไปนี่เราหลบทันนะฮะ ซึ่งตอนเล่นตอนแรกเนี่ยหลบไม่ทันครับเพื่อนๆ เอาไปกินกระโดดทืบเท้าไปครับผมเราไม่ทันสังเกตครับโดนไปตอนเต็ม1ทีด้วยกัน <laughs> หลบไม่ทันแล้วก็ปล่อยดาบมาอีกหนึ่งทีเราก็โดนไปอีกหนึ่งรอบโอ้หลบไม่ทันเหมือนกันนะฮะซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกไปครับเราเล่นแล้วก็มาอัดแยกนะทุกคนนะก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับถ้าเสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะเพื่อนๆนะเพราะว่าในมือถือนะครับผมในการเล่นเกมนี้นะฮะมันไม่สามารถเล่นบนคอมได้และเขาก็กำลังจะพ่นน้ำมาอีกหนึ่งรอบผมเราเกิดการเรียนรู้แล้วหลบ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 ไปแล้วเราก็โดนไปกระแทกที่หน้าไปหนึ่งทีครับผมหลบไม่พ้นนะฮะ โอเคครับเราก็ทำ skill เหมือนเดิมครับปล่อยกงจักรไปกระแทกกบเหมือนเดิม <laughs> โอเคเป็นไงล่ะส่ายหน้าเลยทีเดียวเชียวไอ้เจ้ากบแล้วก็กระโดดทืบเท้าอีกแล้วเราก็โดนไปอีกหนึ่งทีไม่เรียนรู้เลยนะเราเนี่ยฮะโอ้โหโดนไปอีกหนึ่งรอบครับแล้วก็กระทืบเท้าไปอีกหนึ่งทีแล้วเราก็เรียนรู้ได้ไงเป็นดินเนี่ยแล้วก็อีกไปอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วเราก็เรียนรู้ได้เป็นไงโอ้โหเป็นไงการเรียนรู้เอ้าโอเคครับโดนมีดปักมาตอนนี้ยังไม่เรียนรู้เท่าไหร่ <laughs> คือมีดตรงนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าหลบยังไงมันต้องหลบแดชหรือเปล่าวะแม่งเอ๋ยเราก็ต่อยไปผมตบตบตบไปเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะฮะหลอดแดงแล้วไม่ได้แย่ไอ้หนุ่ม ไม่แย่ไม่แย่แต่มันยังไม่จบยังไงล่ะควักมาอีกหนึ่งรอบครับผมควักมาเก่งจริงๆไอ้กบตัวนี้แล้วเราก็บอกว่าใจเย็นๆไอ้หนุ่มขอยัดหลบไปก่อนกระโดดหลบไปหนึ่งทีด้วยกัน เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วนารูโตะบอกแล้วก็มาแล้วครับผมคาถาแยกเงาพันร่างนี่คือคาถาทำมาหากินของนารูโตะในช่วงแรกเลยก็ว่าได้ <laughs> ช่วงทำมาหากินในช่วงแรกนะทุกคนนะแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็กดครับผมมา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 เอาไปกิน บึ้มแต่กบก็สามารถบล็อกได้ครับเพื่อนๆเก่งจริงๆแล้วก็ยิ้มกระชากใจไปหนึ่งทีแล้วก็กระจายไปซะ นี่เนี่ยโอ้โหแกเนี่ยห่างกับฉันอีกพันโข กับกระสุนน้ำครับผมพ่นน้ำไปหนึ่งที แล้วนารูโตะบอกกูไม่รอดแน่เลยแยกเงาพันร่างเหมือนเดิมครับเพื่อมาทำการบล็อก skill แล้วก็เจ้ากบนะครับผมทำการยิ้มกระชากใจแบบแกไม่รอดแน่แต่อย่างที่เผลอครับผมหมัดเคลี้ยงควายนี่ครับผมแคบไปที่หน้าที่ตาเลยสิไม่ที่หน้าครับที่ตาเลย เรียบร้อยครับผม หอบแดก เหนื่อยเหนื่อยครับตอนนี้เหนื่อยแล้วตัวบอกเหนื่อย เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นไงล่ะฮะไอ้หนุ่ม เป็นยังไงล่ะโดนฉันไปนะฮะหมัดที่ฉันปล่อยไปที่หน้า โอ้ฉันทำได้แล้วแล้วก็ลงไปนอนเลยครับไม่ไหว <laughs> แล้วเจ้ากบก็บอกว่าอะไร เขี่ยหน้าบอกโอ้โหกูแพ้คนอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยแม่งเอ๋ยเหนื่อยเลยทีเดียวเชียร์สนกระถอนหายใจเลยครับผม โอ้โห ดีไม่เลวเลยไอ้หนุ่มนี่เป็นการชมเล็กน้อยด้วยนะครับโอ้โหชมนารูโตะแต่นารูโตะบอกไม่สนใจแล้วขอหลับก่อนเลยละกัน โอ้โห ขอยัดกล เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหลือภารกิจหนึ่งทำไม่สำเร็จนะฮะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆและภารกิจนี้เราก็ทำสำเร็จครับผมซึ่ง chapter 2ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการที่เราต้องมาต่อสู้กับเจ้ากบที่เราเสกมาก็คือเจ้ากามามุนตะนั่นเองนะครับผมสำหรับ chapter 3นะครับผมถ้าใครจะดูก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับแต่ที่บอกไปครับถ้าเสียงกับภาพไม่ตรงกันต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะว่าเราอัดแยกกับการที่เราเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมมือถือนะครับผมเราเล่นอัดคลิปบนคอมนะครับผมเลยอาจจะเสียงไม่ตรงกับภาพบ้างในบางจุดละกันเนาะรวมถึงนะครับ chapter ที่3เราเจอกับการะนะครับผมถ้าใครอยากจะดูสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็ จะมาจัดทำให้ละกันนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะฮะ และเจอกันครับ บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.